cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน อี เอส พี สามสิบสอง โมดูลอ่านบาร์โค้ด คิว อาร์ Code อัตโนมัติรุ่น T หกหนึ่งสาม แบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะพูดง่ายๆ มันจะเป็นโมดูลสำหรับการอ่านพวก คิว อาร์ Code และบาร์โค้ดที่บอกว่าอัตโนมัติคืออะไร ที่บอกว่าอัตโนมัตินะ เพราะว่าการพวกเครื่องอ่าน คิว อาร์ Code บาร์โค้ดบางรุ่นเนี่ย มันจะมีปุ่มกดสำหรับการปล่อยเลเซอร์ในการอ่านมาใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้อง นะตัวนี้แค่เราเลื่อนพวก คิว อาร์ Code บาร์โค้ดตัดผ่านหน้าไป มันก็จะทำการสแกนทันทีและตัวนี้นะฮะมีระบบ เพิ่มความสว่างคือยังไง ถ้าเกิดว่าเราเลื่อน คิว อาร์ Code ไปใกล้มากเกินไป หรือว่ามันมีความมืดมากเกินไปนะมันจะมีไฟติดสว่างขึ้นมาแบบนี้ นะทำให้มันอ่านบาร์โค้ดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ไฟไม่ได้จ้ามากนะมันจะแค่ช่วยเพิ่มให้ ตัวโมดูลเนี่ยมันสามารถอ่านบาร์โค้ดได้ง่ายขึ้นและตัวนี้เป็น ตัวอ่านแบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า เราสามารถเชื่อมต่อลงบอร์ดได้โดยตรงไม่ต้องผ่านตัวโมดูลแปลงสัญญาณใดๆเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะฮะเริ่มต้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะฮะผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความสอนใช้งาน อี เอส พี สามสิบสอง โมดูลอ่านบาร์โค้ด คิว อาร์ Code อัตโนมัติรุ่น T หกหนึ่งสาม แบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยจนไปถึงข้อที่สาม ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แบบนี้ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ข้างบน จากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราจะเป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี สามสิบสอง นะฮะก็เลือกเป็น อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนูสเกลด้านบนเลือกมาที่เมนูอัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Downloading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะฮะต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายอยู่นี้ก็ได้นะฮะ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย ซึ่งสำหรับตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะฮะเขาจะยังไม่มีข้อความอะไรปรากฏขึ้นมา ให้ผู้ใช้งานกดไปที่ปุ่ม ถ้าจำไม่ผิดได้เป็นปุ่ม อี เอ็น ไหมนะ เป็นปุ่ม Reset ของเขานะฮะ กดลงไปหนึ่งครั้ง อ่า ไม่ใช่ก็กดอีกปุ่มหนึ่ง เขาจะมีข้อความปรากฏขึ้นมาให้เราโฟกัสแค่เฉพาะในส่วนนี้ คือเริ่มต้นระบบสแกน คิว อาร์ Barcode นะฮะ ก็คือตอนนี้เขาพร้อมที่จะให้เราทำการสแกน คิว อาร์ Code หรือ Barcode แล้วนั่นเอง ในส่วนของ คิว อาร์ Code หรือ Barcode ในการทดสอบเราจะใช้ทั้งหมด สี่ ประเภท ประเภทแรกนะฮะคือ คิว อาร์ Code แบบอักษร แล้วคือเมื่อสแกนลงไปแล้วเขาจะแสดงเป็นตัวแบบอักษรที่อยู่ตรงนี้ขึ้นมาเลย นะ ต่อมานะจะเป็น คิว อาร์ Code ขนาดเล็กตัวนี้มีขนาดเล็กมากอยู่ที่ไม่ถึงหนึ่งเซนติเมตร ต่อมาจะเป็นบาร์โค้ดกับ คิว อาร์ Code ที่อยู่บนกระป๋องโลหะแบบนี้ นะ จะเป็น คิว อาร์ Code แล้วก็ บาร์โค้ดนะฮะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสแกน แล้วไปเจออะไร นะฮะ อ่า อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะ ต่อมานะจะเป็น คิว อาร์ Code กับ บาร์โค้ด แบบมีพลาสติกหุ้ม ในที่นี้เราใช้เป็นของมาม่า นะ คือตอนนี้มันยังมีพลาสติกหุ้มอยู่นะ ซึ่งทำไมผมถึงใช้ตัวที่มีพลาสติกหุ้ม เพราะว่าตัวโมดูลหรือเครื่องอ่าน คิว อาร์ Code บาร์โค้ด บางรุ่น มันไม่สามารถอ่าน คิว อาร์ Code และ บาร์โค้ด แบบที่มีพลาสติกหุ้มได้เพราะแสงมันสะท้อนกลับเยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นนี้จะสามารถสแกนได้ไหมนะ ตัวนี้ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเขามีหน้าเลนส์ค่อนข้างที่จะใหญ่ทำให้เขาสามารถอ่านพวก บาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code ขนาดเล็กๆได้นะ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มต้นจากตัวที่ง่ายที่สุดก่อน จะเป็น คิว อาร์ Code ตัวนี้นะให้มันโฟกัสหนึ่งเป็น คิว อาร์ Code แบบแบบสอนเขาจะแสดงข้อความตรงนี้ขึ้นมา คือจะเป็นชื่อรุ่นของแบตเตอรี่นะมาดูกัน อ่าระยะการสแกนนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ สูงสุดเลยอ่ะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเซนติเมตรโดยประมาณ นะ อ่าแล้วก็อีกอย่างนึงนะฮะถ้าเกิดว่าสแกนไปแล้วเขาขึ้นเป็นสองบรรทัดแบบนี้ สองบรรทัดแบบนี้ แบบนี้นะให้เราสแกนซ้ำไปจนกว่าเขาจะขึ้นเป็นบรรทัดเดียวนะครับเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจาก อ่า delay ที่เราใส่อยู่ในโค้ดมันอาจจะเร็วหรือช้าเกินไปเนาะ ถ้าเขาสแกนได้เป็นบรรทัดเดียวแบบนี้ก็คือโอเคถูกต้องคือชื่อรุ่นของแบตเตอรี่นี้นั่นเองนะครับตัวนี้ ต่อมาเป็น บาร์โค้ดของกระป๋องนะ เดี๋ยวผมจะการปิด บาร์ไอ คิว อาร์ code ตรงนี้ไว้ให้เขาสแกนเฉพาะในส่วนของบาร์โค้ดนะ อ่าโอเค สแกนได้นะฮะคือแบบโลหะก็สามารถสแกนได้ ต่อมาจะเป็น คิว อาร์ code คิว อาร์ code ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันโดนตัวไหนเพราะมันอยู่ไกลกันนะแต่ว่ามันต้องโดนสักตัวใดตัวหนึ่งแหละโอเคผมจะบังไว้อย่างนี้ อ่ะโดนนะฮะ ไปโดนในส่วนของ golden price dot com นะฮะเป็นน่าจะเป็นเว็บไซต์ผู้จัดจำหน่ายของทางเขาหรือมั้งมันเนื่องจากว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นแต่ว่ามาตีแบรนด์ในไทย นะ มาม่าของมาม่านี่จะเป็นแบบมีพลาสติกหุ้มนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะปิดในส่วนของ อ่า คิว อาร์ code ไว้ก่อนนะให้เขาสแกนแค่บาร์โค้ดก่อน อ่าโอเคได้นะฮะต่อมาเป็นในส่วนของ คิว อาร์ code ตรงนี้ เออกี่บรรทัดสองบรรทัดเอาใหม่น่าจะยาวอยู่ อ่าโอเคน่าจะได้แล้ว นะเป็น คิว อาร์ code mama dot sahapat dot com slash cup slash cheese นะฮะ cheese extreme ก็คือเป็นชื่อรสของไอตัวนี้แหละ นะ ต่อมานะฮะเป็น คิว อาร์ code ขนาดเล็กตัวนี้มีขนาดไม่เกิน หนึ่งเซนติเมตรอยู่ที่ประมาณแปดมิลลิเมตรด้วยซ้ำเนี่ยนะลองสแกนลงไป ถ้ามีขนาดเล็กต้องเข้าใกล้นิดหนึ่งนะฮะ เขาจะได้เห็น อ่าโอเค เอาใหม่อีกรอบนึง อ่าโอเคสแกนได้นะ ที่ได้ออกมาคืออะไรน่าจะเป็นตัวนี้ ยาวสุดน่าจะเป็นตัวนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นเว็บไซต์ของ มกนะเดี๋ยวผมลอง copy ไปดูแล้วไปเปิดในเว็บในเบราว์เซอร์ น่าเป็นของมกนะตัวนี้ อ่ะเป็น เว็บไซต์แสดงเลขมอกของสินค้าประเภทไม้ขีดไฟนะเพราะว่าตัวนี้เป็นของไม้ขีดไฟนั่นเองนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะมาแสดงวิธีการสแกนเบื้องการสแกน คิว อาร์ Code บาร์โค้ดเบื้องต้นนะฮะว่าโมดูลตัวนี้สามารถใช้กับพวก คิว อาร์ Code แบบซ้อนได้บนที่อยู่บนกระป๋องโลหะได้มีพลาสติกก็ใช้ได้หรือว่า เป็น คิว อาร์ Code ขนาดเล็กก็สามารถสแกนได้นะฮะ ก็คือจะเป็นการแสดงเบื้องต้นเฉยๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ